คันที่สองพร้อมออกเดินทางนะครับพ้อกันที่อำเภอมหาชนะชัยนะครับ จังหวัดยโสธรนะครับ ไปคำไปคูนนะครับ สวัสดีครับกับวันที่ สาม กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับมื้อนี้ มหาคูโบต้าพาจวดนะครับพ้อกันที่คูโบต้าเราเจริญนะครับ สาขาราศีสไลนะครับมื้อนี้นะครับ มี โปรแกรมนะครับส่งมอบรถแทรกเตอร์สองคันนะครับ กับมหาคูโบต้าพาจวดมื้อนี้จัดให้สองคันนะครับ อ่าคันแรกนะครับเป็นรุ่น แอล สี่สิบ นะครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด คุณพ่อคำจันทร์โปรงจิตนะครับ จากอำเภออุทุมพรพิสัยนะครับ สนใจรุ่น แอล สี่สิบ นะครับ ดาว สองแสนหกหมื่น บาทนะครับส่งปีละ แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับส่งงวด สี่ปีนะครับ คันที่สองนะครับ คุณแม่ยุวรีนะครับ รุ่นพิล่าจากอำเภอมหาชนะชัย จังหวัด ยโสธรนะครับ ลูกค้าเก่านะครับคันนี้เพิ่นนำ แอล สามหกศูนย์แปด นะครับ เอ พี มาตีเทิร์นนะครับ ได้ราคากันอยู่ประมาณ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ วันนี้ก็เตรียมความพร้อมนะครับ กับการส่งมอบสองคันนะครับ วันนี้ เอฟ ซี มหาคูโบต้าพาจวดนะครับวันนี้เป็นมอบความไว้วางใจให้สองคันนะครับ อ่าถือว่าเป็นมือสันวันดีนะครับ กับโปรโมชั่นดีๆคูโบต้าเราเจริญราศีสไลเฮานะครับสำหรับรุ่น แอล สี่สิบ นะครับ แอล ห้าสิบ นะครับณเดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับฟรีดาวน์นะครับ แถมเงินซอยค่างวดอีก หกพัน บาทนะครับ โปรดีๆนะครับสำหรับเดือนกุมภาพันธ์นะครับที่ อยากบอกต่อนะครับกับรุ่น L Series นะครับฟรีดาวน์ทุกรุ่นนะครับ สนจิตสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ครับโปรโมชั่นดีๆนะครับของแจกของแถมก็ มากมายหลายรายการนะครับ อยากได้แบบใดนะครับ ก็แนะนำนะครับเข้ามาได้จะเป็นทองหรือบัตรเติมน้ำมันนะครับ หรือเครื่องใส่ต่างๆ อยากได้แบบใดก็สำหรับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอ พี คันนี้นะครับ นี่คันนี้นะครับพี่น้องทางอำเภอมหาชนะชัยนะครับ คุณแม่ยุวลีนี่มีรถมาแล้วนะครับห้าคันนะครับ ตั้งแต่ ดี ซี หกสิบ แอล ซี ห้านะครับ แอล ห้าสิบ นะครับ ดี ซี เจ็ดสิบ อีกสองคันนะครับ ถือว่าเป็นลูกค้า ดีเด่น ถือว่าเป็นลูกค้าที่มอบความไว้วางใจนะครับ ให้คูโบต้าเราเจริญนะครับ แล้วก็ซื้อครับ คูโบต้าเราเจริญของเฮานะครับ ทั้งห้าคันนะครับ แบบนี้ก็เอิ้นว่ารักนี่บ่มีเปลี่ยนแปลงนะครับ ยังอุดหนุนสินค้าผลิตภัณฑ์ของคูโบต้าตลอดมานะครับ แล้วก็ ต่อ ในอนาคตก็สิอุดหนุนนะครับ ผลิตภัณฑ์คูโบต้านะครับเพิ่นให้ความเชื่อมั่นนะครับให้ความมั่นใจกับผลิตภัณฑ์คูโบต้านะครับ คันนี้ L สี่สิบ นะครับคุณพ่อคำจันทร์นะครับวงกิจจากบ้านขี้เหล็กนะครับ อุปกรณ์เต็มวงสามชิ้นคือเก่านะครับ คันนี้เป็นเป็นลูกค้าใหม่นะครับอยากได้ไปใส่ส่วนตัวนะครับส่วนตัวส่วนตัวนะครับคันนี้อุปกรณ์ครบชิ้น คือเก่านะครับทุกมือนี้ทางลูกค้าเพิ่นก็ซื้ออุปกรณ์ครบชุดเต็มวงนะครับ บ่ค่อยซื้อแยกคือสมัยแต่กี้นะครับ <coughs> สำหรับลูกค้านะครับที่สนจิตสนใจอยากได้ข้อมูลนะครับเงื่อนไขต่างๆนะครับก็ติดต่อสอบถามเข้ามานะครับหรือจะโทรเข้ามาก็ได้นะครับศูนย์หกหนึ่งนะครับศูนย์เจ็ดแปด สี่แปดสองเก้านะครับกับมหาคูโบต้าพาจวดนะครับพร้อมให้บริการนะครับพร้อมรับทุกเงื่อนไขนะครับ ส่วนลดก็หลายคุยกันง่ายนะครับกับคูโบต้าเราเจริญราศีสไลด์เฮานะครับสำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีสวัสดีครับ